แต่ทุกอย่างน่ะยุบแต่ไหนมันผูบ้าน
สบายดีพี่น้องพอกันตอน
บ้านแต่ทุกอย่างนะฮะ
บ่ายพี่น้องเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนู ตำมะคุ่งพี่น้องตำส้มตำ
ตักเลยเอาบ่พอ
แล้วก็ปิ้งปลาปลาแพนซื้อให้
ปูดำ
เหลือตัวสุดท้ายตอนแรกว่าสิมก กับบริเนมกสามพี่น้องก็มาเลยมาเผากินกับตำมะคุ่ง ได้ผักบุ้ง
เอาขาตั้งมาเลยค่ะ
ได้บักแข้งได้กระถินพี่น้อง
ลงไป
หน้าตาสีสันสีมือบ่ดาว
โอ้ยไม่เขาบอกเขาว่าจะบ้านมันมอไปเขาไปยุ่งเขาเลย
ตำ อื้ออื้อนะ คนหน่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยคนหน่อยก็อยากร่วมวงนำ
ไปดู
เอาเขาบ่
ไป
นั่ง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 เก็บขึ้นในร้อยบักกะทินนะ
นี่นะ
ป้าตัวสุดหาย
นอน
เอาเขา
เดี๋ยว
มายับขาให้ไม่เท่าเขานะ
เอาเขาให้น้อยหนึ่งเลย
เออ ยังได้ก็ขอบคุณประแพทย์อะไรเด้อ
มีแห้งอยู่
ขอบคุณด้วยจ้าป่าแพน
คุณอะไรเด้อจ้าป้า
ขอบคุณหลายๆ
ให้ป้า
แพน
เด้อจะดีแห้งให้ร่ำให้รวย
ขอบคุณด้วยจ้าป่าแพน
จ้า
ขอบคุณด้วยจ้าป่าแพนให้ป่าแพนอยู่ดีไม่แห้งด้วยจ้าป่าแพนสู้ๆด้วยจ้า
ข้าวเหนียวไปอัดปากเลยมีจัดเลย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
กินเลยลงมือเลย
สวัสดีป่า สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
อ่า
กิน
กินกินลงมือลงมือ
เบิ่งเบิ่งก่อน เบิ่งเชี่ยวก่อน
ตั้ง
มันนั่งยาก
ลั่นกันตึง
หลานชนกันเร็ว
ลั่นกันตึง
หลานชนกันหลาน
ไปเบิ่ง
ลั่นกัน
ชนกัน
ตึง
เอ้ยคือว่า
ลั่นกัน
หลานชนกันหลานชนกัน
ลั่นกันตึง
อ้าวมีข้าวให้อีกนี่
ชนกันหลานชนกัน
มันจังอยู่นะอ้า
หลาน
แห้งคักเลย
โถ ปลาตัวใหญ่เลย
ทำน้อย
กิน
ละละละกัน
จะเอาไว้จะให้น้อง จะให้น้องก่อน
ลั่นกัน
เขา
ฉีดปลาไว้ให้น้อง
ตึง
เอา
เหมือนกากน้ำ
พอ
เอาเขาให้มัน
อ่ะกินโลดบัดนี้
ลั่นกันตึง
กิน ไปกิน
ลั่นกันเยอะ
ปลาจุกกรอบเลยเนาะ
ตึ ง ลั่นกัน
เอาออกที่สวยเนาะ
ตึง
มา
ยังพริกเกินใส่
ว่าหน่อยสิกินบ่บัดนี้
ก่อนที่ยังกินอยู่แล้วค่ะ
ข้าวนำกันเด้อปลาลุงสบายดี
กินน้ำนะ นี่
กินข้าวกับปลาเด้อปลาลุง
ไป
เพียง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  เพียงเพียงเพียง
สบายดีพี่น้อง
เพียงเพียงเพียง อ่ะเพียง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  ให้ติดใจ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อสำหรับซื้อปลาให้เดี๋ยวเราไปเอากับน้องเนยมื้อนั้นพุ่นแหละ
แช่ตู้เย็นไว้
ไปใส่ซ่องแข็งไว้พี่น้อง
กิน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 
เอาไปมากินไข่มันจากเหมือจ้ะ
เอ๊ะ
เนี่ย
ต้องทำ
ค่ะ ทำ
เมื่อสิไล่เอาเงินซะบ่
หาวไปเลย
มา
หาวจะอยากหักเลย
แม่ไปถูกแม่ล้างแม่มัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอลิทอยู่กินฮอดเอลิทอยู่บ่ หึ
ค่ะ
อะไร งอแห้งบ่
มาแห้งอะไรมาแห้งมันได้ดี
เรามากินหา
น้ำมันไงเล็กๆ นะกินเหรอ
กิน
ให้กินนังมันทำ
มัน
น้ำกระแทบไหม น้ำกินน้ำเนี่ย
มันกรอบ
กรอบ กรอบหอม
ให้มาหลักบ่วงไปหมดเลย เออ คนหลักบ่วงไปเบิด
ไม่จะปากแองเลย
ทุกโลกมากเลยผม
ค่ะ
รู้อ่ะ
ปิ้งได้พี่น้องเอ้ยมันบ่ใหม่แบบว่าสุกแบบกรอบๆเลย
อ่ะ
นี่จ้า
กินโลค่ะ
มันก็กินคือกันผมเบิดจะปากมันหาย
เป็นกับพ่อเพิ่น
มาหุงมาแต่บ้านใหม่หมดเลยเนาะแม่เฒ่าเพิ่นมาเอามาหุงมาฝาก
จนต้นมันสิหักแล้วอ่ะ
มันลายแห้งต้นมันสิฮักแล้วก็
เป็น
เฮาก็
ต้น
ไปเอาเท้ามาฝากเพิ่น ก็ให้กบน้อยสี่โต
เท่าก็ได้งามกว่า
มันน้อยเอ้ยกบใหญ่มันให้ละ
ก็ดื่ม
ไปเท่า
หอยแหน่ก็ใส่กันว่า
อืม
เขาแบบแข็งมากเลย ให้มันเสร็จแล้ว
ใครมาเอาใครแบบแข็งมาอะไร
แม่
แม่ไม่นั่ง
แข็งบ่อึดบ้านบ่มีคนกิน ลืมบอกให้เราเอามะเขืออันนั้นมา ลืมไปกิน
เบิดเลยในปากนะ
เอาละ
เดี๋ยวป้าคมค่ะแบบ
ไปละ มันยิ้มเลย
ไปเรื่อยแล้วแบบ
เดี๋ยวเจ็บไหมลูก ไปเลยเจ็บไหมลูก
ยืด
จับเบาๆจับเบาๆจับค่อยๆจับให้เกิดเจ็บ
ขัน
ดึง
อยากดึงผมพระตุไม่ใช่ลูก แพงด้วยแพงด้วย
แทงเลย
แพงกันจังเดียวนะ
แทงมาเลยเร็ว
อืม
เอ้ยค่อยๆเด้อเอ้ยเจ็บเด้อ อ่ะ ไปเจ็บ
ยิงรถไปใส่รถเข้าไปอยาก ดึงไปได้
ข่อยบ่ได้ดื้อข่อยรู้จักความซื่อๆนะครับ
แนมหนากันเถอะคน
แซ่บอยู่บ่เนย ตำหุ่งสิมาข้อได้นี่
หยุด
เอ้ยขอ
มาแล้วนั่งกินนี่บ่
กินเลยบอกขอนี่
หึนั่งกินหายไปไหน น้ำไผ่
ไอ้สายหน่อยฮะแล้ว
หึ
น่ะ
เขาเห็นแล้วนี่
กินเจ้า
เอาไหม
เป็นใหญ่นะ นะ แค่แล้ว เบิดแล้วจะปากมัน
เออเดี๋ยวเขาก่อน
โอ้
เฮ็ดเอื้อที่ลูก
โอ้ลูก เออลูก
โอ้
เดี๋ยวเจ็บได้เนี่ย
แต่ แต่เอื้อยไปแบบนี้
บ่เฮ็ดเอื้อบ่เฮ็ดเอื้อเศร้าไหม
อย่าเห็ดเอื้อป้าป้าป้าลูกป้าป้าป้าเด้อแพ้เอื้อเด้อ แพ้เอื้อเด้อ
แล้วบ่เห็นไปไว้หันหาข่าวอะ
เอ้ยเจ็บเอ้ยเจ็บ
เพื่อนเอื้อยไปหาเอื้อย
สายสาย
หัวมันแฉะ
เอาเลย เอาเลยเออ เอาใหม่เอาใหม่
ลองมาใส่เลยดึกนุ่งหัวเอื้อลองพะลุ
มาพูดนี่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 เอาใส่ใส่ชิงเลยชิงเลย ชิงเลยชิงเลย ไม่เอาเนี่ยเห็นเนาะ
เจอน้ำปลาแล้ว
อืม
บ่วงห้าว
ตัวใดมัน ลูกยืนมัน
เอาไปปลูก ไปบัดหัวเลยไป เอาเถอะเอาหนักซาเด้อ ยิน
บ่วงเฮาเธอว่ะ เจ้าใครว่าบ่วงเฮาว่ะ
เนย เดี๋ยวจะสิสดนะฮะ
บอกเขาว่าจะเอามาตัก เจ้าบ่วงเฮาเจ้าว่ะ
แซ่บป่ะ
เอาบ่วงจะได้สะ
ไม่เท่าบ่มีบ่วง
แล้วจากตักดูจากหา
เอาไปที่จะอัน เอา
ที่มันดูตัว
เอ๊ะจีอ่ะ อากาศอ่ะ
จิ๊กจะ แง่มึงนะฮะ แง่มึงกินข้าวบ่ครับ แง่มึงอาหารไง
ปีหน้าก็ได้กินปลานิ่นนะน้องฮะเลยมันก็เต็มหยั่วๆอยู่ อยากก็ไปตึกกิน
เสียเงินละ เสียเงินเสียคือกล่องแล้ว
ว่าหันไปนี่เนาะแค่ใช่มั้ย ลูกค่อยๆเนาะ
มันคืออาหาร
พี่หน่อยน้ำพี่ หน่อยหัวอาหาร
เบิดเลยนะป่า อยู่ไว้ได้ยา
ปีหน้าก็โตชมพีนี่นะ
รีปีเนาะ อืม อืม
โดย อ่า
หน้าคนใหญ่กัน คนใหญ่เคี้ยวคืออะไร
อืม
พอเอามาเอามาปล่อย
จริงไหมนะ
มามันตาย เอามาที่มาปล่อยนะมันตายนะ
มันตัวอยู่ที่ซ่อนได้อยู่เรา
ฮะ มันคือ
อืม
อืม
ไปทำการคนละ
เจ้าไปบ่พลา
อ๋อ
อ่ะ
อืม
มันลาย ไม่ต้องเขาไม่เขาตั้งไม่ต้องตัวทำ พามือพามือ
ก็ตึกอยู่
เขาตึกเนี่ย
ลายอยู่
เขาไปหาหน้ากลางบ้านมั้งสิ
บอก
น้ำผ้าเลย
ต้องหัวอาหาร รู้สึกเป็นสอบเขา
อืม
เพื่อมันได้
ใคร
น้องลุมน้องเกลือแบบน้องลุม
หืม
เอาละน้องเกลือ
น้ำเครื่องน้ำเครื่องน่ะคือว่าเขาคืออะไรหนูนะ
เกลือคุ้ม ก็ตอนเช้าแล้วตอนแรก
น้ำอันนี้นะแกงมาให้ห้างนี่นะ โอ้เขาเรียกว่าหยัง โอ้ยรักกันเนี่ย
มันก็ปุ่นขุ่นแล้วเนาะ
ใครที่กับปุดบ่ มีสนาม
ไอ้หวาน
น้ำกับไปฟังไก่ครับบ่ ฟังขัดกันแล้ว มีแดงเหาะวะ
นั่งอยู่ปะ
ไม่ได้หน่อย
ลูกแดงใหญ่ ลูกแดงด้วยเอาเขาเหล่าก็เลยแม่ผม
เราจะ
อยู่น้ำมามาเลย
ปลาจิ๊บคนนี้
เออใช่ต้องอะไรไปล้างมือลูก
ทางโค้ง
มึงอยู่ไหนนะ
เอาไปหากินน้ำดิ
เอาพวกเขาอ่ะ
กิน
เขาลูกมา ขอบใจ
หลังมือไปล้างมือมือเปื้อนมือเปื้อน
ยัง อย่าเห็นเลย
โอ้
อ่ะ no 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 พี่เจ็บลูกพี่เจ็บพี่เจ็บ ใช้นี่นี่นี่เข้ามาหามึง อาจารย์มามา มามา มามา โอ้แพงแพงแพงไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เออไปได้เดี๋ยว
สบายดีป่าลุง
เห็นกระเป๋าลายคำใต้สั่งมัน
อืม ลูกก็บอกกันไม่ได้จะตีกัน
ยังคบกัน
แล้วก็อีกหน่อย
ไม่จะตีกันเหรอ
อย่าตกนะ
ขอบคุณไปลูกไปลูก
โอ้ยกระพานมันนี่ก็ได้โอ้ย
ผ่านเดี๋ยวไปลูก
ก็หันเรียกจะปาลุง
ยังแต่ไปผ่านอยู่ตารางคนละ
ปุ๊เนาะ
จังไหนก็ได้ไปพันตารางบ้านเนย จังไหนก็ตกปุ๊ก
ยอมน้องหน่อยเถอะ จากปัญหาจากมันจะกินยังไงปัญหา ปื้มเลย
กินผักบุ้งบ้าเคยกินผักบุ้งตาดีเห็นผีได้ กินแล้วเด้ขอนะ
ต้องใช้มือแรงแล้วมันมาหลอกเงิน
บาย ยาน
เขาจะกระโมงขยะเอง
มันเป็นผี
จริงเลยนะ
เธอบอกกินมานม ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
อยากนับนะเห็นบ่หนจังหาย
นมเธอบอกกินวะ
น้อยบอกกินบ่เบิดเนาะ
อืมเอาเอาครับ
มันหากินกับบอกกิน กินนั่นหนึ่งกับกินปึ๊บขึ้นมาเลย มันห่วงดินหลาย
จะอาจริงหน่อยๆเอาหน่อยเอาปวดปวดเอาหน่อยเอาหน่อยเอาปวดปวดเอาหน่อยเอาปวดปวดปวด
เบิ่งทางนี้มึงดูหัวมันนี่มันแฉะ
ปวดปวดปวด
กินนางหัวมัน
ไม่อยากนอกนะ
นอกนอกไง
พบกันใหม่เด้อพี่น้องสบายด
ขอบคุณพี่น้องทุก
พี่น้อง
คีนเด้อ มาชมจิตให้
ตก